สวัสดีค่ะเงินมานานกี่ปีแล้วคะ
เฉพาะ30 ปี
จะพอ30 ปีแล้วเนาะและที่เป็นก็คือ
อาหารเสริมเลย
มันคันใช่ไหมคะ มันคันใช่ไหมคะ
ก็คัน
โพกค่ะแล้วเมื่อก่อนนี้นิ้วเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไม่พอ2 เดือนเลยเนี่ยนิ้วเนี่ย
มันเป็นยังไงคะที่มันยึด
แล้วเล็บตัดไม่ได้
อย่างนี้เพราะอะไรคะที่มันยึดอย่างนี้เพราะเส้น
เส้น เอ็นมันจะยึด
เอ็นมันจะยึด
มันก็ค่อยเป็น เราไม่รู้ตัวเลยเอ๊ะมาอยู่ทิ้งอ่าวนิ้วกูไม่เหยียดไม่ออก
วันนี้ก็คือหนูจะมาขอ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ณัฐวีกินพอลิน่าเคดีพร้อมกับไนติก้านะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะมาติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะวันนี้วันที่ 23 ธันวาคมวันนี้เรามาติดตามเยี่ยมอาการณทวีปกันนะคะเรามาดูณทวีปนะคะว่าวันนี้เป็นยังไงมั่งสวัสดีค่ะณทวีปเป็นไงมั่งคะวันนี้
ก็ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่าดียังไงอะดีกว่าเก่า
ก็เบาปวด
เบาปวด
มันก็ลาบ ไปเยอะเหมือนกันนะ
ยุบไปเยอะ
หนาว
ยุบไปเยอะเลยยุบไปเยอะเลย
มาติดตามเยี่ยมณทวีปคำแหงนะคะสวัสดีค่ะณทวีป
ครับสวัสดี
ค่ะณทวีปที่ตอนแรกเลยที่เป็น สะเก็ดเงินใช่ไหมคะเป็นสะเก็ดเงินแล้วก็อะไรอีกคะ SLE เนาะครั้งแรกเลยกินพอลิน่าเคดีกับไนติก้านะคะตั้งแต่วันที่2
ไหนจ้า
ธันวานะคะนับถึงเดือนนี้ก็สักประมาณ3 เดือนได้ไหมคะธันวามกรากุมภามีนา 4 เดือน
ธันวามกรากุมภามีนา 4 เดือน
4 เดือน
นะคะ
สี่
จากครั้งแรกเลยที่เรา ตัวไม่มีที่ว่างเลยเนี่ยค่ะที่ว่ามันเป็น สะเก็ดเงินเท้านี่หนาปึกเลยนะคะเล็บนี่ยาวนะคะแต่วันนี้หลังจากที่กินยาเข้าไป4 เดือนนะคะดูที่มือนะคะเล็บที่ยาวมากๆนะคะแต่ตอนนี้นะคะตัวเนื้อตัวเกลี้ยงเกาสะอาดเกือบจะ 100% แล้วใช่ไหมคะ เนาะ
ใช่
คิดว่าเกือบจะ 100% ไหมคะ
เกือบจะลอยนะ
ค่ะแล้วก็จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้เดินได้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เดินได้
และตอนนี้ก็มั่นใจ 100% ถ้าหนูขอถามความรู้สึกว่าจากวันนั้นกับวันนี้นะคะวีบรู้สึกยังไงคะที่เราดีขึ้นรู้สึกยังไงคะ
ระบบเส้นเรานั่นแหละ ดีใจไหม
เหมือนเกิดใหม่เลยนะ
ดีใจไหม เกิดไหม
เหมือนเกิดใหม่เลย
เอ็ก็แย่ทุกทีเลย
หนูขอให้นะทวีปลองเดินให้ดูนิดนึงเนาะ
ตอนนี้ก็
เอาเดินเลย โอ้ ค่ะเดินกลับมาค่ะ เดินกลับมา เอายิ้มด้วยอย่างนี้ด้วยค่ะเอา ชู2 นิ้วเลย